สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ และจะทำยังไงต่อไป Not enough. Date. The Chaser. Love โอ้ ชัดเจน ชัดเจนมากๆนะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ แน่นอนว่าเขาอะ รักคุณนะคะ รักคุณมากๆ แล้วก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วย แล้วเขาอะช่วงนี้มันเหมือนกับมี passion ต่อคุณเป็นพิเศษ มีรู้สึกว่า คิดถึงโหยหา อยากพบ อยากเจอ อยากพูดคุยนะคะ อยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณให้มากขึ้นน่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกับเขาจะเจอกันบ่อยแค่ไหน หรือว่าคุยกันบ่อยแค่ไหน เขาอยากทำให้มากขึ้นกว่านี้ เขารู้สึกไม่พอ ไม่พอใจ อยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ กลัวว่าช่วงไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้คุยกัน ห่างหายไป จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ คุณจะไปเจอใครหรือเปล่า มีความแบบ หวงแหนนะคะ ห่วงหา ห่วง อะไรอาวรณ์น่ะ คือเยอะ เยอะมาก เรียกว่าอาการคลั่งรักแบบขั้นสุด ณ ตอนนี้นะ คลั่งมากๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเข้าใหม่ปลามันหรือเปล่า แบบว่า รักกันแรกๆ กำลังแบบเพิ่งเดทกันได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ย เดทกันได้ครั้งสองครั้ง มันกำลังอยู่ในช่วงที่อุ๊ยอะไรมันก็ดีไปหมด สวยงามไปหมดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแต่ช่วงเนี้ยเท่าที่เห็นเลยนะ จากไพ่คือเขาแบบคลั่งรักคุณมากๆ คลั่งแบบสุดๆอะ แล้วก็เหมือนกับตอนเนี้ยอะไรก็ได้เขายอมหมด เขายอมคุณหมดทุกอย่างเลย เรียกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นของคุณนะ <laughs> คือคุณบอกให้เขาทำอะไร หรือคุณบอกว่าอยากได้อะไร อะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขาปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเนี่ย เขาจะพยายามทำให้คุณหมดเลย เพราะอะไร เพราะรัก เพราะหลง เพราะแบบว่า กลัวคุณจะทิ้งเขาไป กลัวจะสูญเสียมากๆด้วยนะคะ กลัวแบบว่า เฮ้ย ถ้าทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่น่ารัก คุณอาจจะไม่รักไม่เอ็นดูเขาแล้ว หรือแบบทิ้งเขาไป ไปเลือกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มีความกังวลตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ แล้ว เขาอ่ะคิดจะทำยังไงต่อไป โอเคตอนนี้รู้สึกรักแล้วนะคะแล้วจะทำยังไงกับคุณต่อไป สามถ้วย King of Pentacles ว้าว Knight of Pentacles เขาจริงจังกับคุณมากๆนะ จริงจังกับคุณมากๆแบบ จากนี้ไปเขาก็จะสม่ำเสมอกับคุณ เมื่อกี้อ่ะเราบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของคุณหรือเปล่าเป็นช่วงที่เหมือนข้าวใหม่ปลามันอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดอะไรก็สวยงามไปหมดเป็นช่วงที่ คุณชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกอะไรอย่างเงี้ย ได้ตามใจอ่ะตามสั่ง แต่ไพ่มันออกมายืนยันนะคะว่าเมื่อเราถามว่าแล้วเขาจะทำไงกับคุณต่อไปเขาบอกว่า เขาเคยเป็นยังไงเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละ หมายความว่าเขาตอนเนี้ยถ้าตอนเนี้ยเขาเอาอกเอาใจคุณยังไงเขาดีกับคุณยังไงทำตัวน่ารักขนาดไหนเขาก็จะทำแบบนั้นกับคุณต่อไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอเรื่อยไปเคยเป็นยังไงจะเป็นอย่างนั้นเป็นคนดีของเธอยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปจะทำให้คุณมีความสุข และก็จะทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆจะเป็นคนดีของคุณเป็นคนที่คุณ รู้สึกอบอุ่นรู้สึกอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าพึ่งพาพึ่งพิงได้ อยู่กับเขาแล้วคุณจะต้องสบายใจ และเขาจริงจังกับคุณมากๆ จริงจังกับคุณมากๆเลยนะ และจากนี้ไปไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณเขาจะอยู่กับคุณไม่ทอดทิ้งคุณไปไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขจะมีปัญหาอะไรเขาก็จะยังอยู่ตรงนี้จะอยู่กับคุณ ว้าว บางคนเขาจะพาคุณไปเจอเพื่อนเขาด้วยนะ เขาไม่สนว่าจะต้องสูญเสียอะไร รู้แค่ว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาเลือกคุณแล้วเขารักคุณและเขาก็ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำเร็จตลอดรอดฝั่ง เขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงด้วย ทำไมอยู่ๆเราถึงนึกถึงเรื่องนี้ก็ไม่รู้อะมันเหมือนกับว่าถ้าการที่เขาเลือกคุณหรือมีคุณน่ะ มันจะต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างตามมา มันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างตามมาในชีวิตของเขาอะค่ะ เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ซึ่งมันจะพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเลือกคุณ คือสมมุติว่า ครอบครัวเขา คนในครอบครัวเขาไม่ชอบคุณ หรือว่ากีดกันขัดขวางไม่ให้เขาคบกับคุณ แต่เขาตัดสินใจไปแล้วว่าเขาเลือกคุณ เขาอาจจะต้องยอมแตกหักกับครอบครัวเลยก็ได้ มันเป็นเรื่องใหญ่อะเป็นเรื่องใหญ่ประมาณนั้นเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของเขาก็ได้บอก อาจจะคอยบอกเขาว่าเฮ้ยไม่ดีหรอก อย่าเลือกคนนี้เลย ไปกันไม่รอดหรอก ดูไม่เหมาะกันไม่เข้ากันนู่นนี่นั่น แต่เขาเลือกคุณแล้วอ่ะ เขายอมที่จะหักกับเพื่อนเขานะคะ ยอมที่จะแบบว่า อ่ะเชื่อความรู้สึกของตัวเอง เชื่อความคิดของตัวเอง ต่อให้สถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตของเขา มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป เขาก็ไม่สนใจ เขารู้ว่า อะไรที่เขาต้องการ เขารู้ว่าเขาคิดมาดีแล้ว เขาตัดสินใจดีแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเชื่อมั่น ในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดและการตัดสินใจของตัวเอง โห คุณโชคดีนะ ที่ได้คนที่มีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็เขาตัดสินใจเลือกคุณ แล้วมันเป็นการที่แบบว่าเลือกแล้วเลือกเลยอะค่ะ ต่อให้มันฟ้าถล่มดินทลายอะไรยังไง หรือใครจะขัดแข้งขัดขายังไง เขาก็ไม่สนใจ เพราะเขาเลือกคุณแล้ว เขารักคุณก็คือจบเลยอย่างเงี้ย ดีมากนะคะอ่ะจบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ